คุณผู้ชมครับล่าสุด10ตำรวจเอกปัญญาได้วัดเผาแล้วนะครับ ก็เป็นเพราะทุกคนเชื่อว่าพระหรือว่าวัดด้านหนึ่งก็สงสารแม่ ซึ่งไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยนะครับ ออกมายกมือขอโทษผ่านสื่อร้องห่มร้องไห้ใจจะสลายไปรับศพลูก ต้องแบกศพลูกไปวัดนั้นวัดนี้นะครับ เพื่อที่จะขอให้พระเนี่ยช่วยเผาให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยก็ได้ที่เผาแล้วนะครับ ตามภาพที่ผมขึ้นให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนั่นแหละครับ เผาไปเมื่อสักประมาณช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย นะครอบครัวของ10ตำรวจเอกปัญญาเนี่ยนะครับกว่า10คนนะครับนำมาโดยคนเป็นแม่ ได้นำศพไปเผาที่เมรุวัดแห่งหนึ่งแล้วกันนะ วัดแห่งหนึ่งในตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปเผาที่อุดรธานี นะ ก็ไม่ได้เผาที่จังหวัดหนองบัวลำพูแต่ประการใดนะครับ คือไปถึงผมเห็นละเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นภาพนะภาพในเน็ตที่เขามาแชร์กันเนี่ยเยอะแยะมากนะครับเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นก็มีโลงนะครับมีแปะป้ายชื่อซะโลงธรรมดานะครับแล้วจากนั้นพระก็สวดพระอภิธรรมแป๊บเดียวนะครับสวดแป๊บเดียวแล้วก็เผาเลย นะ ก็จบเรื่องจบราวไปนะครับสำหรับศพแม้ว่าผู้คนจะสาปแช่ง นะตามหลังแล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่ นะ ไม่อยากเผาให้นะครับแต่ผมเชื่อแหละคนก็อดสงสารแม่ไม่ได้ เพราะเข้าใจว่าแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยก็แก่แล้วนะครับเห็นสภาพของแม่ที่ ออกมาขอโทษขอโพยนะครับบอกว่าช่วยออกข่าวให้ด้วยนะ แม่บอกว่าแม่ ไม่ได้หวงว่าเป็นส่วนตัว แม่เข้าใจว่าสิ่งที่มันลูกชายไปทำเนี่ยมันเลวร้ายมาก แล้วแม่ก็บอกว่าชาติหน้าเนี่ยนะถ้าแม่จะอะไรได้เนี่ยขอให้ลูกแม่เนี่ยเกิดมาเป็นคนดีคุณผู้ชมนึกดูนะ ขอให้ลูกแม่เนี่ยเกิดมาเป็นคนดีสรุปก็คือเผาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคล Easy New ต้องการสนับสนุนชุมชนทีมงานเด็กต่างจังหวัดและโครงการรถข่าวปันสุขคุณผู้ชมครับสามารถที่จะอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้นะครับเป็นสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับวันนี้ผมมีน้ำพริกนี่น้ำพริกแมงดาครับน้ำพริกแมงดากับแคบหมูสูตรต้นตำรับจากเมืองปัวจังหวัดน่านมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับน้ำพริกเราจะมี2แบบนะฮะก็คือมีน้ำพริกแมงดานี่ครับแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเอาได้เลยมาพร้อมกับแคบหมูถุงแบบบ้านๆแต่ว่าทำกันแบบสดใหม่อย่างแน่นอนชุดละเนี่ยนะครับ120 บาทนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์คุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์จะชัวร์ที่สุดนะครับเพราะว่าระบบมันจะบันทึกเอาไว้หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์ก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคล หรือว่าเพจ Normal ยุคลก็ได้นะครับ ชุดละ 120 บาทนะครับ ทั้งแคบหมูทั้งน้ำพริกเนี่ยเราทำสดใหม่เสมอยุคลการันตีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ากว่าที่ผมจะหาของอะไรจากชุมชนมานำเสนอสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมซีเรียสผมพิถีพิถัน ผมตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ชุดละแค่เพียง 120 บาทเท่านั้น หากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมครับผมมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะครับ ปลาร้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าสุก ก็ต้องพูดความลับให้ฟังว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทานน้ำพริกสักเท่าไหร่นะคืออาจจะไม่ได้ถูกโฉลกกับตัวเองนะครับ แต่ว่าน้ำพริกแมงดากับน้ำพริก ปลาร้าสุก ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าติดตู้เลยนะครับ แล้วก็รับประทานอยู่เสมอๆนะครับ เอารับประทานร่วมกับข้าวหลายๆอย่างถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ข้าวสวยเลยครับนะหรือบางครั้งต้มไข่ สักใบสองใบนะครับ มากินกับน้ำพริกกับแคบหมูก็ สบายท้องแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะครับ ชุดละแค่เพียง 120 บาทเท่านั้นนะครับ ได้สนับสนุนทั้งชุมชนนะครับ คนในชุมชนที่ทำของขายมีรายได้สู้กับทุนยักษ์ใหญ่ ได้สนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดนะครับ ที่บ้านเกิดผมเอง แล้วก็สนับสนุนทีมข่าว Easy News Easy ยุคล แล้วก็โครงการรถข่าวปันสุขด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกนะฮะชุดละ 120 บาทนะครับ อีกอันหนึงนะครับเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านรู้แล้วล่ะ ตอนนี้หลายคนเขาเรียกผมว่ายุคลขายแหนม นักข่าวขายแหนมโอ้โหผมภูมิใจมากเลย ที่บอกว่าผมเป็นยุคลขายแหนม นักข่าวขายแหนมนี่ครับแหนมเมืองปัวจากจังหวัดน่านชุดละ100อันนี้เท่าไหร่นะ ลืมราคาขายไปขายมาชุดละ100 100 100 150 บาท <laughs> ชุดละ 150 บาทนะครับ ชุดละ 150 บาทนะครับ แหนมยุคลชุดละ 150 บาท 1 ชุดเนี่ยจะมี 10 ชิ้นเห็นไหมฮะ10 ชิ้นเรียงกันเลย สีสันสวยงามมากแต่ไม่ได้ใส่สีนะครับ หมูเนี่ย หนังหมูเด้งๆเลยเห็นไหมฮะแล้วก็พริกขี้หนูสวนเห็นไหมครับ สวยงามมากเลย นะพริกขี้หนูสวน หมูหนังหมูเทศบาลจะตรวจสอบก่อนแล้วนะครับ ว่าสะอาดหรือไม่สะอาดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย หลังจากนั้นคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มต้นผลิตนะ เริ่มต้นผลิตวันหนึ่งนะครับทำวันละไม่เกิน 80 ชุดนะครับ นะไม่ทำเยอะกว่านี้เพราะต้องการควบคุมคุณภาพให้มันอร่อย ไม่อยากทำเป็นอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ คือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผมกังวล ผมกลัวว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนคุณภาพมันจะไม่ได้ ผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของโฮมเมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากเหลือเกินนะครับ และคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่ผมบอกว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ คนที่เคยลองสั่งซื้อเข้ามากินชุดหนึ่งสองชุดสามชุดเดี๋ยวนี้ติดใจครับ สั่งทีกัน 5 ชุด 10 ชุด 20 ชุด 30 ชุดก็มีมาแล้ว ดูสิครับ มันต้องอร่อยแน่ๆ นะครับ ถ้าคนเคยทานแหนมอยู่แล้วก็ทานดิบได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนไม่นิยมทานดิบก็โอ้โห ไปทำได้หลายเมนูเลยครับ ไม่ว่าจะเอาไปทอดกับไข่ คั่วใส่ไข่ เอาไปคั่ว เอาไปปิ้ง เอาไปจี่ เอาไปทอด เอาไปนึ่ง โอ้ย ได้ทุกอย่างเลย และที่สำคัญอร่อยมากครับ หากคุณผู้ชมเคยทานแหนมที่ไหนมาก็ตามแต่ และอยากทานแหนมที่ยุคลมันกล้าการันตีว่าอร่อยเนี่ยนะครับ ลองดูครับ ผมตั้งใจให้มันเป็นของดี ของอร่อย สนับสนุนชุมชนทีมข่าว รายได้ก็เอามาสนับสนุนการทำข่าวในองค์กรข่าว Easy News Easy ยุคล ที่คุณผู้ชมเห็นน้องๆ นักข่าวโลดแล่นกันนั่นแหละครับ ชุดละแค่เพียง 150 บาท ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจ สนใจ สนใจเข้ามา หรือเอาชัวร์นะครับ เข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ หรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรืออินบ็อกซ์เพจ Easy ยุคลและ Normal ยุคลได้เลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการติดตามและสนับสนุน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ